ด้านหลังนั่งสบายครับ ตัวเบาะในรองมาเต็มน่องเลย เบาะก็เดินด้ายตะเข็บแดงเช่นเดียวกันครับ เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็น วี เทค Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า คันเร่งนี่แตะโดดแตะโดดเลย คัดมาให้แล้วครับท่านผู้ชม Honda Civic ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS โฉม เอฟ ซี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะ ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สวยๆ แบบนี้รถไม่มีตำหนิเลยครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้นะครับ อยากได้คันนี้เลยนี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอน รถคอลเลกชันแล้วคันนี้รถเก่าเก็บแล้ว รถสวยงามแล้วครับ มา มาชมรายละเอียด detail ของตัวรถกัน ไฟหน้าครับ ตัวเทอร์โบให้มาเป็น Full แอล อี ดี ครับ แบบนี้เลย แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี อยู่ในโคมไฟหน้า ไฟ Daytime Running Light ก็อยู่ในโคมไฟหน้าครับ ตัวนี้นะ เฉพาะตัวเทอร์โบถึงจะให้มาเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาครับ เป็นไฟสีขาวครับ แอล อี ดี ครับ ได้ชุดสเกิร์ตหน้านะครับ ลิ้นหน้าได้มานิดหน่อยตรงนี้ครับท่านผู้ชม ครับสำหรับตัวเทอร์โบกระจังหน้าเขาเป็นสีดำอยู่แล้ว มาดูด้านข้างกันบ้างครับ แม็กและยางครับ ตัวนี้รถออกมายางเป็นยางเดิมติดรถเลย ซึ่งตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจอันนี้เดี๋ยวบอยดูยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆให้ เพราะยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ยางเดิมติดรถทำไมถึงเป็นยางเดิม เพราะว่ารถมันวิ่งแค่ ห้าหมื่น รถมันยังไม่เคยเปลี่ยนยางเลยท่านผู้ชม นี่ขนาดยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ แม็กเป็นแม็กอลลอย two-tone ของ two-tone ของเดิมโรงงานครับ แล้วก็ตัวรายละเอียดมีบ้างนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวบอยเก็บงานให้ครับนะนะครับ ยางเดิมวิ่งเหมาะสมกับตัวรถไม่ห้าหมื่นบานด้านข้างครับ กระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้าง โฉมนี้นะครับ มี Honda Lane Watch มาให้ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วสำหรับตัวเทอร์โบ Honda Lane Watch เนี่ย มือเปิดประตูครับท่านผู้ชม ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งเป็น Kevlar สีดำมา ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อก บนไดข้างครับ นี่ Modulo ครับ ไล่ชุดตัว Modulo มาด้วย มาดูโครงสร้างหลักกัน แผงข้างประตูครับ วัสดุเป็นหนังครับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายนะครับ เป็นลายออกสีแบบ Kevlar นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังที่เราแขนเป็นหนังได้ลำโพงเสียงแหลมมา ดูโครงสร้างหลักกัน นี่ เม็ดอาร์คเดิมเลยครับ สวยงามมาก มาดูเพจตัวรถกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม M R M R H F C ครับ Civic โฉม เอฟ ซี รหัสเครื่องเป็น แอล สิบห้า ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบครับ ประตูหลังด้านซ้ายครับ วัสดุที่ด้านข้างนี่เป็นหนังเช่นเดียวกันครับที่เท้าแขนเป็นหนัง ดูโครงสร้างหลักครับ นี่ดูตั้งแต่รอยคีบเลยครับอันนี้ของเดิมต้องเป็นแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์คครับ สวยงามมาก ดูซิว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะ นี่ครับโซฮอลเก้าหนึ่งโซฮอลเก้าห้า อี ยี่สิบครับตัวเทอร์โบโฉมนี้ไม่รองรับ อี แปดห้า นะครับพอดีลูกค้าออกออกรถไปชอบถามบ่อยหลายคนเลยว่าไอ้โฉมนี้รับรองรับ อี แปดห้า ไหม Civic เอฟ ซี นะครับตัวเทอร์โบไม่รองรับ อี แปดห้า แต่ตัวอื่นเติมได้หมดครับ ด้านหลังครับท่านผู้ชม ได้ตัวแผ่นสเกิร์ตแก้มตูดมานิดหน่อยนะครับ Parking Sensor ได้มา กล้องถอยได้มา ไฟเบรกตัวนี้ได้สี่ตำแหน่งเลยหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่บนนี้ครับเพราะได้สเกิร์ตหลังมาด้วยโลโก้ อาร์ เอส นี่ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับ นี่ เม็ดอาร์คตะเข็บครับเดิมหมดครับ แต่ดูน็อตฝาท้ายบ้างนะครับนี่น็อตน็อต น็อตเดิมเลย อีกฝั่งกันบ้างครับ ที่พรมของเขาของเดิมอยู่ในรถนะนะพรมซีวิก นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมเลยครับนี่ มาดูน็อตกันบ้างครับมา นี่ครับท่านผู้ชมน็อตเดิมครับ มาดูซุ้มยางครับ นี่ ดูตั้งแต่คุณภาพของตัวเครื่องมือเลยครับไม่มีคราบขี้เกลือเลยนะเห็นไหมแล้วก็ใต้ท้องครับนี่ซุ้มยางอะไหล่สวยงามมาก รถสวยกริบเลยครับ ประตูหลังด้านขวามือครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์คนี่เลย ตั้งแต่รอยคลิปเดิมเลยเนี่ย ประตูหน้าฝั่งคนขับครับได้ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมาเช่นเดียวกันครับมาดูแผงข้างประตูด้านหน้าครับ ปุ่มกระจกนะครับเป็นออโต้คู่หน้าครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร ที่ตัวพับกระจก ดูโครงสร้างหลักครับ ตะเข็บเป็นอาร์คสวยงามมากท่านผู้ชม บอดี้สวยทั้งคันเลย เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกันไป มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน นี่เปิดเปิดหงายๆแบบนี้เลยมา จะได้ชัดๆครับท่านผู้ชมมานี่ ดูน็อตเลยครับเนี่ย น็อตเดิมเลยครับดูน็อตแก้มครับ ดูแก้มน็อตแก้มน็อตแก้มด้านหน้านี่ครับ อ่านี่คานหน้าครับทุกอย่างเดิมหมดครับคานฟงคานไฟ นี่ครับน็อตแก้มด้านหน้า น็อตแก้มด้านข้าง แล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมดูไปที่เครื่องเลยครับ เครื่องสวยมากตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบครับให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าครับ รถสวยงามมากเครื่องสวยงามหน้าห้องเครื่องบอดี้ทุกอย่างสวยงามมากครับถามถึงค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมัน เหยียบไม่หนักทำได้แน่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่ถ้าเหยียบนะ ถ้าเหยียบถ้าซัดนะ ก็ต้องมีลดหลั่งลงมากันบ้างครับ เดินทางต่างจังหวัดไกลๆ น่าจะได้เห็น สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่รุ่นนี้น่าเล่นมาก ตัวเทอร์โบขับมันมากครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกัน บอดี้รอบคันบอยการันตีว่าสวยมากครับไป เข้ามาดูภายในของเจ้า Civic Turbo คันนี้กันครับ อย่างแรกเลยนี่โฉมนี้ได้อะไรมาเกี่ยวกับตัวเบาะบ้าง เบาะเป็นเบาะหนังครับ เดินด้ายตะเข็บแดงแบบนี้มาครับ นี่โฉมสุดท้ายจะเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตัวพนักพิงครับเห็นไหมตรงนี้ soft touch ตรงนี้นุ่มมาก ที่เท้าแขนครับ เป็นหนังเช่นเดียวกันครับ เดินด้ายตะเข็บแดงมา ด้านข้างนี้ก็เดินด้ายตะเข็บแดงนะครับ เป็นหนังเหมือนกันครับ มาถึงคอนโซลตรงเกียร์ครับ เป็นได้ปุ่ม Econ มานะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับ สเต็ปเกียร์ก็มีตั้งแต่ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับ ตัว S เนี่ยหรือว่าตัว D เนี่ยใช้ร่วมกับตัวโหมด Paddle Shift ที่พวงมาลัยนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาได้ ใช้ขึ้นทางลาดชันก็เข้าโหมดตัว S ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้เป็นเกียร์ธรรมดาตรงนี้ มาดูที่หน้าจอวิทยุครับ วิทยุเล่นอะไรได้บ้าง มีระบบนำทาง Navigation นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเชื่อมต่อ Audio นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการตรงนี้บ้างมา ครับ มีโหมดแกลเลอรี่นะครับ มีสามารถโหลดติดตั้งแอปได้ เคยเห็นนะ เอา YouTube ลงมาก็มีครับ สามารถโหลดเบราว์เซอร์ได้ แล้วก็ตัวตัวแผนที่กันบ้างมาเนี่ย นะครับ นี่ มี Navigation ครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลครับ นี่ ตัว แสดงอุณหภูมิแอร์เนี่ยครับ เดี๋ยวไปกดให้ดูนี่ สามารถแสดงขึ้นบนหน้าจอวิทยุแบบนี้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้แสดงแบบนี้ก็ดูสเต็ปพัดลมเวลาปรับปรับตัวอุณหภูมิครับ เป็น dual zone นะครับ ตัวนี้แบ่งซ้ายขวาครับ dual zone ก็พัดลมก็จะอยู่บนนี้ ด้านบนนี้ปรับได้ ด้านบนครับ คอนโซลด้านบน เป็นหนังครับ คุณภาพของตัวหนังเขาสวยงามมากครับ สวยงามมากเลยท่านผู้ชม แล้วลองลงมาด้านล่างนี่ก็จะเป็นหนังเช่นเดียวกัน ลิ้นชักใส่ของคู่มือการใช้งานมานี่สมุด warranty เนี่ย มันเราเรามาดูกัน ขอดูหน้าเข้าเช็คระยะหน่อย นี่ครับ เช็คระยะปี หนึ่งเก้า เช็คระยะปี สองสิบ นะครับเช็คตัว เลขไมล์แป๊บหนึ่งนะ ตอนเข้าตรงนี้ เจ็ดพัน อันนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น ครับ ก็เข้าสู่เช็คระยะ ก็รถยังวิ่งน้อยอยู่เลยท่านผู้ชม มาถึงเรือนไมล์และพวงมาลัยกันบ้างครับมา พวงมาลัยครับ ตัวนี้ได้ multifunction มา เดินเป็นพวงมาลัยหนังเดินด้ายตะเข็บแดงมา ฝั่งซ้ายมือนี่ครับเป็น เอ่อ multifunction ครับ ฝั่งขวามือเป็น cruise control มีการเตือนออกนอกเลนด้วย ดูเรือนไมล์ครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลครับโอ้ยรถวิ่งน้อยมากนะท่านผู้ชม ตัวนี้แล้วเป็นตัวคอลเลกชันด้วย น่าเก็บจริงๆ คันนี้วิ่งน้อยๆสวยๆแบบนี้น่าเก็บเลยครับ ด้านบนครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา ไฟสองแผนที่สองตำแหน่ง แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ครับ แล้วก็นี่ครับม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา feel การนั่งถือว่าดีมากครับ ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ ได้ลำโพงเสียงแหลมมาทุกอย่างครบเลย เพดานหลังคาสะอาดครับ เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ ไปลองนั่งหลังกันดูว่า feel การนั่งหลังจะเป็นอย่างไร แต่ Civic เท่าที่เคยสัมผัสมานั่งหลังก็สบายไปไปดูกัน เข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับเนี่ยอย่างที่บอกครับ ด้านหลังนั่งสบายครับ ตัวเบาะเนี่ยรองมาเต็มน่องเลยเบาะก็เดินด้ายตะเข็บแดงเช่นเดียวกันครับเบาะรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งนี่แต่ถ้านั่งกันสองคนก็กางตรงนี้มาเป็นที่เท้าแขนที่วางแก้วได้ด้วย แต่ตัวนี้นะเบาะตัวนี้ด้านหลังนี่นั่งกันสี่คนยังไม่อึดอัดเลยท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆอย่างบอยอ่ะบอยเสยบมาชิดเนี่ยนั่งเนี่ยสองคนที่สองคนที่สามคนที่สี่นั่งได้สบายเลยครับนะแต่ว่าเดินทางไกลๆถ้าเอาแบบสะดวกสบายเลยนั่งกันสี่คนหรือห้าคนเนี่ยกำลังสวยได้ในคันนี้ทั้งคันนะ เพดานหลังคาสะอาดครับมุมมองของด้านตัวกระจกค่อนข้างจะกว้างครับดูแล้วไม่อึดอัดไม่แคบครับภายในกว้างสะดวกสบายครับ ไปครับท่านผู้ชมไปทดลองขับกันลอง test drive กันการขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างช่วงลงช่วงล่างเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเรามาลอง test drive เจ้า Civic Turbo คันนี้กันโฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะเพราะมันเป็นปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดห้า Turbo RS สำหรับโฉม เอฟ ซี ครับเดี๋ยวลองช่องว่างของพวงมาลัยกันก่อนครับเนี่ยเดี๋ยวจับโยกซ้ายโยกขวาครับเนี่ย นะครับแน่นตึบเลย เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็น วีเทค Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า คันเร่งนี่แตะโดดแตะโดดเลยเพราะว่าบอยรีวิว Civic มาหลาย คันละนะครับเรื่องความแรงเนี่ยบอยการันตีได้เลยว่าขับสนุกแน่นอนครับ ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีครับ แล้วก็ตัวนี้ มี Lane Watch ครับพอยกไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch ทำงานครับนี่ มี Honda Lane Watch มาให้ เดี๋ยวลองดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดูบ้างมา ครับ อ่ะลองไหลลองไหลธรรมดาครับนี่แค่แตะเบาๆวะเนี่ย เปลี่ยนเกียร์ smooth มากท่านผู้ชม คือตัวนี้ต้องยอมยอมรับเลยว่าอัตราของการชาร์จการเร่งเนี่ยทำได้ดีมากขับสนุกมากตัวเทอร์โบถ้าใครเคยใช้อยู่นะครับ ว่าจะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นตัว อี แอล หนึ่งจุดแปด อี แอล หรือว่าตัวเทอร์โบเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าความรู้สึกมันต่างกัน feel มันต่างกันเดี๋ยวไปชมช่วงล่างครับไปขึ้นไปดูใต้ท้องกันว่าใต้ท้องตัวนี้เป็นอย่างไรรถวิ่งน้อยๆแบบนี้ห้าหมื่นแบบเนี้ยไปดูใต้ท้องกันปะ มาครับเรามาดูใต้ท้องของเจ้า Civic Turbo RS คันนี้กันวิ่ง ห้าหมื่น ดู ใต้ท้องเนี่ยปลายท่อออกสองข้างแบบนี้ครับของเดิมเลย ดูตัวท่อครับเนี่ยไม่มีคราบสนิมไม่มีรอยผุเลยครับ ดูโช้คหลังครับเนี่ย แห้งๆสวยๆเลยครับ ปีกนกทุกอย่างเดิมหมดสวยหมด ช่วงข้างล่างสวยสมกับเลขไมล์ครับ แผ่นซับใต้ท้อง ไม่เคยมีรอยขูดไม่เคยมีรอยกระแทกเลยครับเนี่ยสวยงามมากดูแผ่นปีเนียมนี่ดิครับเห็นไหมครับไม่เคยมีอะไรมุดเข้ามาใต้ท้องเลยนะครับเนี่ยสวยงามมากมา ดูโช้คหน้าครับ แห้งๆเดิมๆครับยางเพลาขับนะครับบูทยางทุกอย่างนะครับใช้ได้หมด สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ย นะครับโช้คหน้าฝั่งซ้ายมือครับ ดูยางเพลาขับ สวยครับ ใต้ท้องสวยเลยสมกับเลขไมล์เขาเลยครับ เดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันอีกทีนะครับนะ ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไม่ยากครับ แค่ทักหาบอยครับไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Civic คันนี้ที่บอยพาท่านผู้ชมชมรอบคันแล้ว รายละเอียด body ทั้งคันสวยทั้งคันเลยครับน็อตไม่มีขยับเลย ที่เจอมาส่วนใหญ่นะ แสนขึ้นทั้งนั้นเลขไมล์อะนะครับ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันนะ อย่าปล่อยให้พลาดเลยครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ตัวท็อปสุดผลิตตัวสุดท้ายแล้วครับนะ ใครสนใจคันนี้นี่เลย คิว อาร์ Code บอย add ไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับ ได้เป็นเจ้าของแน่นอนดูคลิปแล้วชอบรีบ add ไลน์ไปเลยครับ มาครับเรามาฟังเรื่องราคากันสำหรับคันนี้ครับบอยขายราคาพิเศษท่านผู้ชมเพียง เจ็ดแสนแปดพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้ รีบ add ไลน์หาบอยครับ ได้เป็นเจ้าของแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.